มามื้อนี้มาเปิดเตาพี่น้องเอ้ย <laughs> ช่วงค่ำเห็นเจ้เพิ่นเปิดนะเปิด ได้หลายเติบพี่น้องอันนี้ขี้เถ้าตกใส่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่าวดงใหญ่เอาขี้เถ้าใส่ อัดหูมันพี่น้องเอ้ยถึงไหนเนาะ พี่น้อง เป็นไงเตี้ย ท่านไม่ดูท่านไม่ดูเด้อพี่น้องไม่ประดูพี่น้องเอ้ยโอ้ได้หลายงานนี่ งานได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย <laughs> คลิปสั้นๆพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวเฮาบัดเฮาถาเบิ่งบัดเฮาใส่ กระสอบเด้อพี่น้องเด้อ ได้หลายบ่โอ้อันนี้ไม่ติ้วเด้อพี่น้องเอ้ย ติ้วทั้งเบา คักนะ เบาพี่น้องเอ้ยไม่นักก็เป็นเบาแวววาวดี พี่น้องเอ้ย พี่น้องวิธีปิดของบ่าวดงใหญ่ <laughs> ยัดเสือเข้าไปแล้วเอาถุงพลาสติกคลุมโลด ก็เป็นแต่ทางเก็บอยู่พี่น้องเอ้ย คักเติบพี่น้องเบาแวววาวไม่เค็งได้ไม่หยีไม่ลูกหยีเบา ขี้เถ้าตกใส่พี่น้องเอ้ยว่าหั่นนะเพราะว่าบ่าวดงใหญ่เอาขี้เถ้าโปะเทิงมันเลยขาวบ่แม่นมันงอกเลยพี่น้องเอ้ย เตาซุปเปอร์ซันบ่เนี่ยเพิ่นเอิ้นนี่เตารักโลกบ่ อันนี้เอื้อยบ่าวดงใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ยเก็บเอาพี่น้องขี้เถ้าตกใส่ลงจอยมันเลยขาว นะพี่น้อง เก็บปลักปอกปอกปลักปอกแปกเดียว นี่นะนี่นะ โอ้ทานไหม ใช้ในครัวเรือนเด้อพี่น้องเด้อในครัวเรือนครัวซานแหละบ่ได้ซื้อได้สอย เพราะบ่ได้ซื้อได้สอยเพิ่น เดี๋ยว ถามเพิ่นว่าเพิ่นไปจุดไปดังเพิ่นเผาสิได้บ่บุ ไม่ดอกพี่น้องเอ้ยไม่ผุมันเลยเป็นแนวนี้ สงสัยบ่ต้องง่ายสิถอกออกบ่นี่ ฮะ เอาบ่ได้ถอกดอก พี่น้องเทเลยบัดนี้ถอกใส่พืชเลย ฮุบเอาฮุบเอาได้ตะกร้านึงเหงาลำไยไงพี่น้อง เอาลำไยเอากะละมังนึงพอ <laughs> สิได้ประมาณ3 โลแหละกาบ่เงิน เบาเด้อพี่น้องเด้อ เบาแวววาวดี นะเบาเบาไม่เนื้อนักกับเบาจะเกิดจากอีหยัง เตาซุปเปอร์ซันนะ เขาใช้ในครัวเรือนเด้อพี่น้องเด้อ จบคลิปนี้สิจบจะนี้เด้อพี่น้องเด้อถ้าเบิ่งคลิปต่อไปบัดนี้ ไปละบัดนี้โชคดีสู้สู่คนพี่น้องเลย ขอบคุณไอ้ขอบทาง FC เด้อพี่น้องเด้อที่เป็นกำลังใจบ่าวลงไงเด้อพี่น้องเลย อ่ะไปละบัดนี้